มันสิตาย
ครับคราวนี้พาผู้ชมมาดู ปลาดุกยักษ์ นะครับจ๊อบเอามือลงไปที่ตัวขนาดไหนเอามือลงไปเทียบหัวมันดู นี่ครับ ปล่อยตอนเดือน ตุลานะครับปลายเดือนตุลาช่วงออกพรรษาครับ ตอนนั้นซื้อมาตัวละสองบาทตัวเท่าหัวแม่มือนะครับ ผ่านมานะครับตอนนี้เดือนกุมภานะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภาครับสี่เดือนครับ ตัวขนาดนี้ครับ สี่เดือนนะครับนี่ครับอีกตัวหนึ่ง ครับไซส์ big big ดำเมี่ยมเลยครับ อันนี้ใช้มือจับขึ้นมาจากบ่อครับเมื่อกี้ จาก เด็กนักเรียนนะครับ อ่าแต่รุ่นปกติของเขาก็ ตัวนี้ครับรุ่นปกติก็ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือไซส์ปกติสี่เดือนของเขา ตัวหัวเท่าประมาณสามนิ้ว แต่อันนี้เป็นไซส์พี่บิ๊กพี่เบิ้มนิดนึงตัวใหญ่ตัวไว นะครับอาหารสมบูรณ์นะครับเพราะว่าบ่อมี อาหารสมบูรณ์นะครับ หญ้าเต็มนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งก็เลยให้เด็กนะครับลอก หญ้าปล้องนะครับขึ้นนะครับพอดีว่าลอกไปแล้ว เด็กก็เลยจับได้นะครับยังไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรจับนะครับใช้มือเปล่าล้วนๆนะครับจับได้ นะครับ ให้ดูครับแค่นี้ครับ กดติดตามตอนต่อไป